ว้าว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 มาดูกันนะครับว่าตอนนี้คลังเครื่องมือของทาง Captain DIY นะครับ มีอะไรบ้างนะนี่ดูคร่าวๆก่อนนะ อันนี้ เราเน้นไปที่ milwaukee ก่อน ตัวนี้เป็นพัดลม นะครับ เป็นพัดลมอ่ะเอาหลบก่อน วางลงไป ตัวนี้ก็เป็นแพ็คเอาท์นะครับ แบบล้อลาก เปิดขึ้นมา ปุ๊บ มีอะไร อันนี้ก็เป็นชุด สว่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัว เป่าลมนะครับ เป่าลม ก็ตัวนี้เป็นเลื่อยชัก นะ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ เครื่องดูดฝุ่นนะ เก็บไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งไซส์เท่ากันนะครับ ไซส์เท่ากัน แต่ว่าตัวนี้ไม่มีล้อลาก ตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหลายแหละ นะ ตัวนี้ก็เป็น VDE นะครับ ในนี้มีอะไรนะเขามีช่องให้แบบดีมากเลย นี่เป็นชุดอะไรฮะ แกะก่อน อันนี้เป็นชุด บล็อกนะ เป็นชุดบล็อก นี่ลูกบล็อก ของ milwaukee ไว้พวก ขันล้อขันอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง เป็นสายๆไว้ ส่องตาม ช่องต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น insulation test นะน่าจะเคยทำคลิปไปละ ตัวนี้เป็นเครื่องขัดสีนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะ เป็นไซส์ L ค่อนข้างใหญ่เลย เดี๋ยวผมสั่งไซส์ M มาอีกอันหนึ่งนะ ไว้พกพาใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับ ไซส์เล็กลงมาหน่อย อันนี้ก็จริงๆ ทำงานไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเอาไป2กระเป๋านะครับ ก็มีพวกไขควงนะ มีมิเตอร์วัดไฟ มีเครื่องชาร์จถ่านนะครับ เป็นแบบ 12 โวลต์กับ 18 โวลต์นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น DeWalt นะครับ วันนี้ก็เป็นถ่าน แบตเตอรี่นะ อันนี้ก็อันเล็กสุดนะครับ ก็เปิดมา ก็เป็นสว่าน แล้วก็ไขควงกระแทกนะ มีถุงมือ แล้วก็ตัวนี้เป็นครีม นี่ก็เป็นช่องเก็บ เดี๋ยวเราเอาพวกคอร์ดเอ็นอะไรมาใส่นะครับ อันนี้ก็มี ตลับเมตร สำรองเบรกเกอร์ไว้ตรงนี้นะครับยังไม่หมดเดี๋ยวมีอีก อ่ะแล้วก็มี ดีวอลนะฮะตัวนี้ ก็จะเป็น นี่ บล็อกกระแทกเหมือนกันนะครับตัวนี้ มีแบต มีที่ชาร์จมีแบต2ก้อนนะครับ แล้วก็เป็นชุดนี้ ยังขาดอะไรอีกไหมอ่ะ